เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับผีคนคุกนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมากันใน skin ที่มีชื่อว่า Enchained Tengu นั่นเองนะครับอารมณ์เนี่ยจะเหมือนแบบเหมือนปีศาจของญี่ปุ่นนะครับที่จะมีจมูกยาวๆแล้วก็จะมีหน้าแดงๆแล้วก็หน้าดุๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีปีกอยู่ด้านหลังอันนี้ผมก็ไปเอาปีกสีชมพูมาใส่นะฮะ <laughs> ดูแบบน่ารักกุ้งกิ้งเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยให้ดูรอบๆก่อนนะครับว่าความเท่เนี่ยมันเท่ยังไงดูแบบกล้ามนี่เป็นมัดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีไอ้ลูกตุ้มเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรมันคืออะไรนะครับแต่ว่าเขาคล้องตัวไว้อะแล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นกางเกงแบบเหมือนของญี่ปุ่นนะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้า skin เทนกุนะครับที่หล่อเท่และเหล่ท่อที่สุดใน3โลกนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดึงเซอร์กันสักหน่อยนะครับมาไม่ได้เล่นคนคุกนานแล้วไม่รู้ว่าฝีมือเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค มา จังหวะนี้พิธีเกิดแบบ มีด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนหนึ่งพิธี ด้านหลังมีปะวะเดี๋ยวยังไม่ได้เช็คโอเคมีด้านหลังด้วยนะ ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคตรงนี้มีคนหรือเปล่าไม่มีแต่มีคนมาเปิดประตูนะฮะ พี่แป้งโอ้โห มียันนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะปิดประตูก่อนเลยบอกว่า พี่แจกแล้วกันประตูนี้ เอ้ยเจอพี่ติม โอ้โหพลาดครับ เสียดายมาก เมื่อกี้น่าจะได้ฟรีหนึ่งทีเฮ้ยพี่ติมก็บางทีก็เกินไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร <laughs> เดี๋ยว <laughs> คือยืนอย่างนี้เลยเหรอ เอากันโต๊กๆเลยเฮ้ยเฮ้ย ได้เจนฟรีอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วตรงนี้มียาด้วยอ่ะ ทำอะไรกันตรงนี้สองคนเดี๋ยวโดนสองนะเดี๋ยวโดนสองนะอ้าว โอเคเล่นเจนก่อนก็ได้นะครับ เฮ้ยซีบิงมานี่ เอ้ยโอ้โหโดนกันละนัวครับ เปิดเกมมาก็โดนไป 3-4 ที พี่ติมไปไหนแล้ววะ ซีบิงลงมาด้านล่างนะครับ อยู่ในตู้หรือเปล่า ไม่มี มีฝั่งนี้นะครับเป็นพี่ติม มานี่โอ้ยโอ้ยบังอาจปามีดใส่ มันเจ็บนะรู้หรือเปล่า เอาไป จะทะลุแบบซะแล้วพี่ติม มันไปได้เหรอพี่ติมทางเนี้ย สงสัยจะขึ้นรถเมล์นะครับ <laughs> เฮ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆดู stamina เลยนะครับตัวนี้ stamina น้อยฮึดบาก ฮึดบาก โอเคได้หนึ่งทีนะครับ สำหรับซีบิง โอ้ยเขากิน stamina ไปแล้วอ่ะ โอ้วิ่งยาวเลยตัวนี้วิ่งยาว แล้วก็แถวนี้ไม่มีคนนะครับ เฮ้ยมีคนปักพิธีแน่เลยวะ เอาไม่ใช่พิธีนี้เหรอ เอาเราไปปักพิธีไหน โอ้แย่แล้ว ลืมพังประตูตรงนี้นะครับ เราเดินไปเล่นโซนนู้นเนี่ย ผมเลยไม่ได้พังตรงนี้ไว้เลย มีคนสวดด้านบนไหม ขอลองเช็คขอลองเช็คไม่มีไม่มีนะ โอเคแล้วเดี๋ยวพังรูตรงนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยพี่ตีมอีกแล้วเหรอ อ้าว อะไรของเขาครับเนี่ย อะไรของเขาครับเนี่ยก็โดนไปเลย ฮะ ยังไง เดี๋ยวหาคนอื่นก่อนเดี๋ยวแต้มน้อย โอเค รอเฟดรอเฟดดูเหมือนว่าพี่ติมเขาจะเพิ่งหัดเล่นนะครับเพิ่งเป็นแบบผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะฮะ เฟด โอเคเจอพี่ติมอีกแล้วโอ้ my god แม่เจ้าอ้าวปิดประตูด้วย ได้ปิดประตูอ้าวเจอซีบิงพอดี เฮ้ยดึงเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โห stamina โคตรเยอะแล้วก็มียันอีกนะครับ ผมว่าเขาน่าจะสวด2พิธีนู้นนะครับซีบิงน่าจะวิ่งไปจุกยาวๆเพราะตอนนี้เนี่ยเจ็บอยู่ ยังไม่เห็นนายามเลย โดนเปล่า ดึงมา ดึงมานายามเหรอ stamina เยอะเหรอเราได้ข่าว โอ้ยมีหลอดเลือดด้วยเหรอโอ้โหของครบนี่ ของครบเหมือนกันนี่ เอาละ ติดบัตรลัด ยังไงดี วิ่งวนเข้านี่ ไปไหนแล้วอะ โอเค พี่ติมมีคนสวด เดี๋ยวนะมีคนสวดพิธีตรงขวามือเรา สองคนเลยเหรอ เดินไปโอ้โหดึงไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ามึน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  ยังจะสวดต่อเฮ้ยยังจะสวด <laughs> พี่ติมคือแบบ อ้าวเอาดิสวดเหรอ คือเขาก็จะสวดต่อไงเราก็ต้องฆ่าไง ไม่ฆ่าไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเครื่องนี้จะ99แล้วนะฮะ ข้างบนก็น่าจะมีคนสวดมีแต่น้องเจนว่ะ น้องเจนดึงโดนไหมเนี่ยระยะเนี้ยโดนไหมลองไม่โดนว่ะ โถเอ้ยให้ตายเถอะ ซีบิงก็หายเจ็บแล้ว นายามอยู่นี่นะครับ วิ่งดูดมานาไปก่อน ดูดไป เอาดูดไปเอาดูดได้ดูดไป ดูดยาวๆไปเฮ้ย โอเคเอ้ยนายามช่ำว่ะ นายามช่ำเกินช่ำเกินอย่างนั้นเหรอช่ำเกินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวได้ตายเดี๋ยวก่อน มาทางนี้นะครับ ถ้าผีพายวกได้อยู่แต่ตรงนี้มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวรอ skill ดึงเสร็จเมื่อไหร่ก็คือโดนแน่ ยังไง มานี่เลยมาดักรอ เฮ้ย เฟด เฮ้ยไม่ใช่เฟดปล่อยโล่ ดึงมานี่เอ้ยแปะยันอย่างนั้นเหรอ จะตายแล้วนะยามเนี่ย โอเค ขึ้นด้านบน อยู่ไหนอะอยู่ในตู้เหรอ เข้าตู้เหรอ เอ้า ไม่มีครับ อะไรของผมวะเนี่ย นายามอยู่นี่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  ไม่หมื่นด้วย ดึงโดนได้ไงงงใจเหมือนกัน แต่กระโดดแล้วก็จับสแลมดัง คนละเรื่องแล้วสแลมดังอะไร แถวนี้มีอ๋อไม่มีครับนี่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 เอ้ยอ้าว โอ้โหไม่โดนเหรอ ไปครับ คนนี้ก็สวดเกินสวดเพลินเกิน สวดเพลินไปหน่อยแล้วพี่ อ้าว ทำไมเขาตีผมไม่โดน กระโดดลง สวยงาม แล้วยังไงกระโดดลงแล้วยังไงเฮ้ยโอ้โห สู้ว่ะ มันสู้คุณผู้ชมเอาละครับไปพังไปเลยตรงนี้ไม่ต้องเล่น ดึง กลับคืนมา comeback ไม่ตายด้วย หมดยัง stamina ก็ยังไม่หมดหมดยัง เหมือนจะหมด อ้าวตายดิอ้าว หมดก็ตายอุ้ย มีบอลโล่อ่ะ เขามีบอลโล่ เจน เฮ้ยเจอนายามเจอนายาม วกมานี่เอ้า โยกหลบโยกหลอก ข้างในบ้านนี้นี่คือแบบมีของให้แบบเล่นเต็มเลย ดึงมานี่เอ้ยพิธีแตกด้วย หน้าแดงกันไปก่อนคนละทีสองที ตรงนี้ไม่มีคนสวดนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน เฟส เฮ้ย ยังไงไปไหนซีบิง ดึงโอ้โห หลบได้แบบฉิวเฉียด หลบได้แบบเฉียดฉิว เอาละครับ เราจะตัดกำลังเขาโดยที่อาจจะฆ่านายามก่อนดีหรือเปล่า อาจจะดี มานี่แล้วนายาม หมดยัง stamina เนี่ย อ้าวน้องเจนดึง ฮึบ ตายสักทีเถอะนะ หลายทีแล้วถ้าเรา เราไปเป็นเทนกุที่ โหดเหี้ยม <laughs> ยังโดนยังอุตส่าห์โดน เอาละครับยังไงดีนะยามมีตัวเลือกเดียวก็คือต้องเข้าโอเค เข้าท่อแล้วยังไง ฟุบไป ไปไหนไม่โดน ดึง แล้วก็ ได้หนึ่งที ดูต่อ ดู stamina ต่อ ยังไงดีนะยามหมดแล้วดิ stamina หมด มีแผ่นยันนะครับ มีอ๋อมาแปะฝั่งนี้เวรกรรม ไปเฟด ซีบิงอยู่ในนี้ มา ออกมาดึงโอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ เดี๋ยว ไล่ซีบิงก่อนนะครับ เพราะว่า นายามก็จะตาย เอาแล้วนายามมาป่วนแล้วเดี๋ยว ไปไหนมาฝั่งนี้วิ่งพร้อมกันด้วย เอาวางวิญญาณโดนดึง ตายเรียบร้อยครับ ต่อไปก็นายาม โอ้โหเกมยาวนะเนี่ยคือเหลือ5นาทีเนี่ย7 6 5เดี๋ยวรอเฟสครับว่าเขาจะอยู่ไหน กลัวว่าเจนจะเกิดทันนะดิ ไป แย่แล้ว นายามเข้าตู้ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะ ต้องหาครับว่าตู้ไหน นี่ไงคุณผู้ชม มา นี่นายามนายามนายาม หาตั้งนาน ผมหาตัวตั้งนานหาตัวจับยากเหรอเราหาตัวจับยากเหรอเรา โอ้โหให้ตายเถอะ เจนแม่งเกิดแน่เลยว่ะ3 2 1นั่นไง ไม่ทันแล้ว ทันเปล่า โอเคนะยามตาย เหลือเจนครับ ซึ่งเจนเลือดน้อยมาก เจนน่าจะไปชุบคุณผู้ชม หยิบวิญญาณไปแล้วผมว่าน่าจะอยู่ข้างใน ไม่มี นี่ไงนี่ไงนี่ไงว่าเอาไว้ไม่มีผิดว่าดึงเลยแล้วกันเพื่อความชัวร์จัดไป ยังไง จังหวะนี้ถ้าไม่ทิ้งวิญญาณก็คือต้องตายเดี๋ยวมันทุบตู้ได้ไหมตอนนี้อ้าวยังทุบได้นี่ว่ะ เรียบร้อย <laughs> เอาละน้องเจน เนี่ยจับฟาด โอ้โห เรียกว่าเกมนานอยู่นะเกมนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย